เท่ไหมครับ สวัสดีครับผมกับพบกับเซลมินคนดีคนเดิมแห่ง Thorauto นะครับผมนะ วันนี้ผมมากับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง พี พี วี ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับผมกับเจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ซื้อสดไม่มีแวตนะครับผมนะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง นี่เลยนะได้ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้นะ ตามสไตล์ของเจ้า Toyota Sienta นะ แล้วดูไฟ daytime ค่าเต็มดวงมาให้แบบนี้นะ มาพร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมนะได้คิ้วโครเมียมด้านหน้ามาให้ได้ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี จัดเต็มระบบมาให้เลยนะครับผมนะแล้วด้านข้างนะครับผมได้เป็นล้อแม็กอลลอยสีเทาดำนะครับผมปัดหน้าเงาลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้กันด้วยนะครับผมนะคันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมนะอ่ะมาชมในส่วนของห้องโดยสารด้านซ้ายกัน นี่เห็นไหมว่าได้เบาะหนังนะครับผมนะสีดำตัดกับสีน้ำตาลสวยๆหรูๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมได้เป็นผ้ายางกระดุมเข้ารูปทั้งคันเลยนะครับผมนะคันนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับผมนะนี่เป็นไงได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะ เปิดโชว์กันแบบนี้กันเลยทีเดียวเชียวนะอ่ามาดูนะได้เบาะหนังแบบนี้หล่อๆแบบนี้สีน้ำตาลมาให้แบบนี้ เย็บกับด้ายสีน้ำตาลเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะอ่าแล้วนี่มีจอกลางมาให้นะครับผมนะ มีจอกลางมาให้นะ เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารด้านหลังทั้งแถวสองและแถวสามนะ แล้วก็แอร์ได้ตู้แยกนะครับผมนะ เพื่อความเย็นของผู้โดยสารที่กระจายทั่วห้องโดยสารเลยนะครับผมนะอ่าเรามาชมในส่วนของโครงสร้างนะครับผมเห็นไหมว่าโครงสร้างสวยๆแบบนี้นะ ไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบจัดเต็มระบบมาให้กันเลยนะครับผมนะ แล้วในส่วนของด้านหลังนะครับผมนะนี่มีที่ฉีดน้ำที่กระจกด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผมนะแล้วได้เป็นที่ปัดน้ำฝนมาให้แบบนี้ ได้คิ้วโครเมียมหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะนี่ป้ายทะเบียนนี้เอาไปเลยนะแปดแปดห้าแปดนะป้ายทะเบียนสวยมากๆนะครับผมนะ ได้กล้องมองหลังมาให้และยังได้เซ็นเซอร์ถอยหลังอีกสองจุดกันด้วยนะครับผมแล้วโลโก้ตัว วี มีมาให้แบบนี้กันเลยนะครับผมนะอ่าแล้วเรามาชมในส่วนของด้านในห้องโดยสารด้านหน้ากันนะครับผมได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมทั้งซ้ายและขวานะและยังมีปุ่มที่ว่าเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้านะทั้งซ้ายและขวานะมีให้เลือกถึงสามจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ประตูรถ หรือว่าที่ปุ่มตรงพวงมาลัยด้านหลังตรงนี้นะครับผมหรือว่ากดจากที่รีโมทได้เลยนะกับเจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี คันนี้นี่มาดูเลขไมล์แท้รับประกันนะครับผมรถบ้านมือเดียวนะเลขไมล์เป็นแค่ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับผมนี่หน้าจอเจ้าของเดิมก็จัดเต็มระบบมาให้ใหม่ด้วยนะครับผมนะจอใหญ่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ยังได้เป็นกล้องบันทึกหน้าและหลังจัดเต็มระบบมาให้เหมือนกันนะครับผมได้เป็นแอร์ออโต้มาให้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผมนะนี่เบรกมือตรงนี้นี่แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้ตรงนี้นะครับผมสะดวกสบายยิ่งนักเลยนะครับผมนะอ่าหากใครสนใจ เจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี คันนี้นะ ผมขอเสนอราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมได้รถ ใหม่ใหม่น้อยนะ ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับผมนะในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท กับเจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี นะครับผมนะ ใครสนใจติดต่อกันมาได้เลยจ้า